อันยองค่ะทุกคน เอาอันยองพะนะ มาเที่ยวญี่ปุ่น คอนนิจิวะค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวเมืองโยชิโนะนะคะ บ้านเพื่อนอยู่ที่เมืองโยชิโนะนะคะ จะพาสามีมาหาเพื่อนนะคะ ตอนนี้เพื่อนยังไม่เลิกงานเลย ก็เลยส่งมาบอกว่า เดี๋ยวข้าม เขาเรียกว่าอะไรอะซุ้มประตูโทริอินะคะ เราจะเดินลอดโทริอิไปเพื่อไปมองหาทางรถไฟนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอบ้านเพื่อนเลยนะคะ อันนี้เพื่อนบอกมานะคะ ตอนนี้ก็หลงอยู่หาทางรถไฟอยู่ แต่เราคิดว่าตรงนั้นแน่ๆทางรถไฟ ก็เดี๋ยวอาจจะงงๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวหาทางรถไฟก่อน มองแบบงงๆนะคะ มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะทุกคน ถ้าไม่หลงก็คือมาไม่ถึงญี่ปุ่นนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องหลงแน่นอนหนึ่งแหละที่ทางรถไฟหนึ่งแหละที่สถานีรถไฟ ทุกคนต้องหลงแน่นอน แต่ใดๆคติของเราก็คือ ถ้าหลงทางที่สถานีรถไฟ ก็แค่ขึ้นผิดแล้วก็ขึ้นใหม่ค่ะทุกคน แต่อย่าออกจากสถานีนะคะ ถ้าออกจากสถานีรถไฟเมื่อไหร่ซื้อตั๋วใหม่แน่นอนค่ะ อันนี้เราก็ไม่ออกจากสถานีนะคะ ขึ้นผิดขึ้นใหม่กลับมาที่เดิม ไปมาวนอยู่สถานีรถไฟนั่นแหละ ยังไงหลงต้องได้รับทางแก้ไขค่ะทุกคน หลงแล้วหลงอีกก็ถึงที่หมายแน่นอนค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เดินเล่นไปเรื่อย เดินเล่นไปเรื่อยสิ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกแดนดีไลออนนะคะ เด็กๆเขาชอบเล่นกันค่ะ แล้วก็ให้เราเล่นด้วย แล้วก็มันน่ารักดีนะคะ ทุกคน เหมือนเป็นวัฒนธรรม เป็นการละเล่นอะไรอย่างเงี้ยของเขา มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็จะคนข้ามถนนนะคะ ก็จะ ต้องมีสัญญาณไฟเหมือนกันนะคะ ทางม้าลายนะคะ ไฟแดงอะตึ้ง ไฟเขียวแล้วข้ามได้นะคะ ก็จะมีไฟแดงไฟเขียวเหมือนกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ จะผ่าน เวลาเรามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันไหม เราอยากมาเสพแบบเสพบรรยากาศที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆอะค่ะ ที่ไม่ใช่จุดท่องเที่ยวในเมืองที่คนพลุกพล่านหรืออะไรใดๆอะค่ะ อยากมาอยู่แบบเมืองที่ชิลๆแบบ ใช้ชีวิตแบบเหมือน slow life อะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ชมธรรมชาติ อากาศดีๆ เดินเล่นชิลๆอะไรเงี้ย วันนี้แต่งตัวมาอย่างสวยเลยนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปเลยค่ะ เพราะว่าเดินหลงอยู่สถานีรถไฟนานมาก กำลังจะได้ถ่ายรูป2รูปแล้วค่ะ เพื่อนสามีเลิกงานพอดีค่ะ ขับรถไปรับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ เราก็จะมาปิ้งย่างกันค่ะ บรรยากาศบ้านเพื่อนสามีนะคะ ก็คือดีมาก ดีมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงเชิงเขา ทางขึ้นหุบเขาโยชิโนะนะคะ วันดีคืนดีก็จะเจอน้องกวาง น้องกวางที่เป็นน้องกวางป่าจริงๆอะค่ะ ออกมาวิ่งเล่นนะคะ คือดีงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้ทานอาหารเย็นแบบที่เป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริงๆ ใฝ่ฝันแบบนี้นานแล้วค่ะ มาญี่ปุ่นทีไรเราก็จะได้กินแต่แบบ ซูชิที่เป็นของร้านหรือว่า ซาซิมิที่เป็นของร้านอะไรปิ้งย่างที่เป็นของร้านแบบนี้ค่ะ แต่ยังไม่เคยเจอแบบ ที่ทานแบบท้องถิ่นจริงๆที่บ้านของคนญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรก ต้องบอกว่าอร่อยแล้วก็ติดใจติดใจจริงๆ ถ้าไปญี่ปุ่นครั้งหน้าก็คือจะซื้อสาหร่ายซื้อข้าวซื้อปลาดิบมาห่อกินเองแน่นอนค่ะ เพราะว่าติดใจมากติดใจจริงๆ เราก็ทานอาหารค่ำแบบชิลๆนะคะ พอซึมๆนิดหน่อยค่ะ ซึมๆค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจคำว่าซึมไหมนะคะ ซึมก็คือออกจะเมาๆนิดนึงอะค่ะ แต่ยังไม่เมามากก็ออกไปเดินเล่นนะคะ กินลมชมวิวแบบบรรยากาศ ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนต่างแฮงหมดทุกคนเลยค่ะ แต่เราก็จะใจรักที่จะไปดู วิวที่ภูเขาโยชิโนะให้ได้เลยนะคะ จริงๆเราไม่ได้แฮงหรอกค่ะทุกคน เราว่าเราเมาโค้งแน่นอน เพราะว่าขึ้นเขายังไงมันก็ต้องเมาโค้งอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าขับขึ้นขับลงวกไปวนมาตรงนั้นค่ะทุกคน ตรงนั้นถึงแล้วค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่เป็น ฤดูซากุระนะคะ ซากุระบานตรงเขียวๆนั้น ก็จะเป็นสีขาวสีชมพูที่เป็น ซากุระทั้งหมดเลย ก็คือภูเขาโยชิโนะนี่เป็นที่จุดชมซากุระที่ดังๆดังๆของญี่ปุ่นเลยนะคะ คือตรงนั้นจะขาวชมพูไปหมดสวยมาก ตรงนี้ก็มาเป็นวัดนะคะ มาเที่ยววัดต่อนะคะ ตรงนี้ได้เครื่องรางของขลังมาด้วยค่ะทุกคน เป็นกบสีเขียวนะคะ ข้างในเป็นกระดิ่ง เสียงดังมาก กะจะซื้อมาเรียกทรัพย์แน่นอน ดังใดใดๆฉันต้องรวย ใดๆฉันต้องทรัพย์เยอะแน่นอนค่ะทุกคน แต่ มีประโยชน์มากกว่าเรียกทรัพย์ก็คือป้องกันกุญแจบ้านแล้วก็กุญแจรถหายค่ะ ห้อยเป็นกุญแจบ้านค่ะ กุญแจรถด้วยค่ะ หย่อนลงไปในกระเป๋าทีนึง ถ้าหาไม่เจอก็แค่สั่นกระเป๋าค่ะ รู้แน่นอนว่ากุญแจอยู่ในนั้นไหม เพราะว่ากระดิ่งเสียงดังมาก เรียกทรัพย์ได้สุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จอง ร้านปิ้งย่างไว้แล้วนะคะ ร้านปิ้งย่างร้านนี้คืออยู่กลางหุบเขาจริงๆค่ะ หุบเขาจริงๆมีลำธารมีอะไรไม่ได้อวยนะคะ นอกจากจะอยู่กลางหุบเขาวิวดี feel good สุดๆแล้ว เนื้อก็ feel good สุดๆด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน ที่เห็นแบบนั้นไม่ใช่น้อยนะคะ คือเขาให้ข้าวมาด้วยค่ะ ให้ผักแล้วก็ให้ซุปมาด้วยค่ะ ผักที่เป็นเหมือนผักสลัด แล้วก็มีน้ำราดอยู่บนสลัดนะคะ ติดใจมากค่ะน้ำราดตรงนั้นอยากจะซื้อกลับมากินที่ไทย แต่ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะทำไมผักที่ญี่ปุ่นเขากรอบกรอบหวานหวานขนาดนั้นกะหล่ำก็กรอบสลัดก็กรอบแตงกวายิ่งกรอบยิ่งหวานไปอีกไม่รู้เป็นอะไร อยากจะซื้อมาปลูกที่ไทยจริงๆเลยค่ะ เพราะว่ามันกรอบหวานคนไม่ชอบกินผักก็ต้องชอบแล้วแหละณจุดนี้ กินแบบฟินๆตั้งแต่ไปญี่ปุ่นมาก็ร้านนี้แหละค่ะ อร่อยสุดๆแล้ว เคยกินแต่ปิ้งย่างธรรมดา แต่นี้ต้องเป็นปิ้งย่างพิเศษไหมทำไมมันอร่อยเกินไปไหมเนี่ยร้านเนี้ยไม่ได้อวยนะ ตั้งแต่กินมาคืออร่อยจริงๆค่ะทุกคน หลังจากกินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปย่อยกัน ไปย่อยยังไงอะไปย่อยอ๋อ จะไปชมน้ำตกกันนะทุกคน หลังจากที่กินอยู่เนี่ยก็จะไปชมน้ำตกกัน ข้างล่างของโอ้ยคำนี้ของฉันเองค่ะ ภาคอีกก็หิวอีกค่ะ อันนี้คือขับรถต่อขึ้นมาบนเขาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไปชมน้ำตกบนภูเขาตรงโน้นค่ะ เราจะเดินขึ้นไปกัน แค่ลำธารก็สวยจึงขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดว่าน้ำตกจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคน ที่เดินอยู่นี่ฝนตกปล่อยๆนะคะ มาญี่ปุ่น 7 คืน 9 วันค่ะ ฝนตกไปแล้ว 7 วันค่ะ ตกทุกวันพกร่มทุกวัน ไม่มีแดดเลยค่ะ แดดมีค่ะ วันสุดท้ายที่บินกลับค่ะ มีแดดฟ้าใสสีน้ำเงิน สวยมากเลยค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้มีแดดวันที่ฉันกลับค่ะ